Hello，大家好，สวัสดีทุกคนค่ะ今日你做乜嘢？今日你誒整呢個醃雞嘅，醃雞要你整燒雞嘅。วันนี้ก็จะมาทำอ่าอบไก่ จะมาทำอ่าหมกอ่าหมักไก่ค่ะ หมักไก่เพื่อจะทำการเอาไปอบพรุ่งนี้ค่ะ จะมาจะมาทำวิธีการหมักไก่นะคะ แบบสูตรไทยนะคะ สูตรไทยนะคะ สูตรไทยๆค่ะ 今日你你整呢個誒醃雞俾大家睇嘅，醃雞係泰國方法嘅，泰國嗰啲誒食法嘅，泰國食法咧俾大家睇啊，點樣醃雞啦嗱。วันนี้ก็จะมาทำการหมักไก่กับพริกแกงนะคะ อันนี้ทำแบบไทยๆนะ สูตรไทยๆนะคะ ใครก็อยากอยากจะไปเลยไปลองทำก็ทำได้นะคะ จะทำสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะพี่น้อง สูตรนี้ก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันค่ะเราไทย有啲咩材料啦？有嗰啲誒啊咖喱膏啦，呢個誒泰國咖喱膏啊，紅咖喱膏嘅，你用紅咖喱膏嘅。อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดใช้น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ เราจะใช้น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะเราใส่ไปในกระทะนี่ก่อนนะคะ พี่น้อง 落嗰啲誒要誒要醃雞嘅，呢個醃雞嘅方法啦。我聽日我醃完今晚咧，醃醃過夜晚嘅，誒咁聽日我先至攞嚟焗嘅咁樣。嗱，落啲誒辣椒誒嗰啲誒咖喱膏紅咖喱膏落去先啦，喺個鑊呢度。至緊要啊，嗰啲鑊啊夠大就得㗎啦。如果唔係嗰唔夠大你你醃嗰啲料咧就唔均勻啊嘛，係咪？至緊要啦，闊大啲啊，嗰啲鑊或者啊啊嗰啲咩都好啦，個盤乜嘢都好啦。咁啊落嗰啲誒，落嗰啲誒咖喱膏落去啦，跟住落啊ใส่น้ำพริกแกงเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ落落四斤啊！我就落四斤，一陣要試味嘅大家。เราใส่เครื่องเข้าไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาชิมค่ะใส่น้ำปลาเข้าไปจ้ะพี่น้อง落啲魚露落去 ใส่น้ำปลาก็เยอะหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาก็เยอะหน่อยประมาณนี้แหละค่ะ จากนั้นแล้วก็เราจะมาบี้ก่อนค่ะ อ่า เจ๋งหยงเคยสิ้น เจ๋งหยงเคยสิ้นนะคะ เราทำให้มันละลายก่อนจ้ะพี่น้องน้ำปลากับน้ำตาลเนี่ยทำให้มันละลายดีก่อนค่ะ อันนี้ทำแบบสูตรไทยๆนะคะ เป็นน้ำพริกแกงหมักไก่ค่ะ น้ำพริกแกงหมักไก่เพื่อเราจะมาอบจะแช่ไว้สักคืนหนึ่งเราจะหมักไว้สักคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้จะเอาไปอบค่ะเข้าตู้อบ หรือใครจะเอาไปย่างก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วทีนี้เราจะมาใส่กะทิลากันจือเหลาะที่เยจับเหลาะเฮยอันนี้ก็จะเป็นอ่ากะทินะคะ เราก็จะใส่กะทิเข้าไปค่ะพี่น้อง ใส่แค่นี้ก่อนค่ะเรามาทำทีนี้เราจะมาใส่ใบมะกรูดเข้าไปค่ะหล่อตีเหลงมงหยิบเหรอเฮ้ยใส่ใบมะกรูดเข้าไปค่ะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติได้ค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะว่ามันจะออกเป็นน้ำพริกแกงเหมือนเหมือนเหมือนเราทำแกงอย่างนั้นแหละแต่เราไม่ไม่ทำแกงคือเราจะมาทำหมักไก่ค่ะเรามาหมักไก่นะคะแล้วเราจะไปอบหรือจะเอาไปย่างก็ได้ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันพี่น้องอาโลอยู่นะที่เฮาและเฮายีซีเมกแต่ก้ามกันอยู่แกอ่ากันอยู่แกเฮายีซีเมแกไม่เป็นไรค่ะชิมรสชาติได้นะคะไม่เป็นไรนะคะชิมได้ค่ะแล้วแต่ชอบนะคะรสชาติแบบไหนใครจะออกจะกินเค็มก็ใส่น้ำปลาเพิ่มเข้าไปใครจะกินหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปแต่ที่จริงแล้วไม่แนะนำให้ทำหวานนะคะเพราะว่าอ่าคือคือไก่ย่างเนี่ยจะเน้นเค็มเน้นเค็มให้มันออกมันๆจะเป็นน้องเนี่ยเรามาชิมได้แล้วซีเมนะอ่าเราที่เย่จับเหรอเฮ้ยเราใส่ที่เย่จับเหรอเฮ้ยยัดแล้วก็ใส่ใส่ก็จะใส่กะทิลงไปหมดเลยนะคะเราใช้กะทิกล่องเล็กค่ะทีนี้ละมันไม่พอน้ำตาลมันเค็มแล้วแต่แต่ทีนี้ไม่พอน้ำตาลก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกสักสองช้อนค่ะพี่น้องทีนี้เราจะมาคนนะคะคนให้มันเข้ากันก่อนค่ะมันก็จะออกเค็มๆนะคะมันจะออกเค็มๆแต่ทีนี้ทีนี้เราเอาไปหมักไก่เนี่ยไก่มันก็จะมันก็จะฉ่ำเข้าไปทีนี้มันจะรสชาติมันก็จะออกพอดีมันไม่เค็มมากแล้วเราไปเราเอาไปย่างหรือไปอะไรเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไก่มันก็จะรสชาติมันจะไม่เค็มมากนะคะแล้วซีเมละอ่ารสชาติพอดีแล้วค่ะอร่อยแล้วค่ะโฮเซกละอีกก็เมโตโอเคค่ะเขาหยิบไก่ละอันนี้ไม่ต้องใส่พริกไทยนะคะเป็นสูตรนี้เป็นสูตรแบบเป็นสูตรแบบโบราณและอาศัยก้อนแจงที่ไก่ล่ะแล้วก็จะตัดหัวออกแล้วตัดตรงตรงก้นมันออกนะตกตัดไอ้ตูดไก่ออกอ๋อเดมออยก็ใกล้เถาแกก็มาใกล้ใกล้แพะๆเอาตอมออยแกจินเจ้าคือก็จับปีนก็ที่จี้ฟองแกก็มางะยังงะเคยงะก็เคยอ่าลิโกเอ่อ有聲為止有聲咧嗱有聲咧即即係證明如果係吉上嚟咧，你攞去焗或者攞嚟燒緊上嚟啦，佢會吉上嚟就唔靚嘅。好啦，而家我哋撈撈入去呢啲調味料先。哎呀，唔記得戴手套。嗱，我戴手套先，攞咗手套嚟又唔記得咗，เอาถุงมือมาก็ไม่ลืมลืมใส่ถุงมือจ้าพี่น้องใส่ถุงมือก่อนนะคะ 落啲誒大嗰啲手套先啊，大家個味道啱啱好噶啦，ก็รสชาติกำลังพอดีนะคะ รสชาติกำลังพอดีเราใส่ใบมะกรูดเข้าไป มันจะได้หอมๆจ้ะพี่น้องแล้วพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะคะ จะเอาไปอบค่ะ อบประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ嗱，柴咗之後醃咗一晚噶啦，醃咗一晚之後咧，咁啊攞去焗嘅，焗咧就要向向嗰啲骨，向呢度向呢度焗咗先，焗五十分鐘，二百火，二百火嘅，撳二百火，跟住焗五五十分鐘，焗咗呢個五十分鐘先，咁啊啊反轉佢，另外個皮啦，再焗多十分鐘，即係一個鐘啦吓。เราก็จะทำการหมักก่อนไว้คืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เราจะมาอบหรือจะไปย่างก็ได้นะคะและย่างก็แล้วแต่ดูเวลานะคะ ดูเวลาในการย่างเพราะไม่แน่นอนนะคะ ในวิธีการอบก็ง่ายนิดเดียวใช้ใช้ไฟประมาณสองร้อยองศา เราก็จะทำการอบอบไอ้ช่วงท้องมันก่อนนะคะ ช่วงที่มีกระดูกนะ เราจะอบไปก่อนสักห้าสิบนาทีพอห้าสิบนาทีแล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่งเป็นด้านหนังนะคะ เราจะเราจะอบประมาณอีกสักหนึ่งประมาณสักสิบนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เรามาทำการหมักกันเลยค่ะพี่น้องนวดก่อนนะคะ อ่านวดให้เข้ากันก่อนก็จะหมักก็จะแช่ไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้พี่น้องดูนะคะ มันมีใบมะกรูดแล้วมันก็จะหอมใบมะกรูดจะเวลาไปอบแล้ว มันจะหอมใบมะกรูดจ้าแล้วใส่เข้าไปเยอะๆให้มันชุ่ม เราก็จะหมักไว้ในกระทะอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อความให้มันให้มันซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ เราจะหมักไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูค่ะ จะไม่เอาขึ้นนะคะ จะหมักทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ หมักไว้อย่างนี้ก่อนสักอ่าครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งมากลับอีกด้านหนึ่งทำให้มันซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยทำเป็นแค่เอาไปอบมันก็อร่อยแล้วค่ะพี่น้องฝานกินเคย好啦，就有得佢醃喺度啦。我一陣咧醃咗差唔多擺喺度幾耐都得嘅，醃咗佢誒誒差唔多啦，等咗佢入晒啲味啦，誒先先至會誒擠雪櫃喎，擠先至擠喺雪櫃。有得佢醃喺度咧，有得佢醃喺度，到一陣咧咁上下咧，你先至擺喺入個盒或者誒保鮮紙都好，咩都好啦，入喺雪櫃。過一晚咧，先至攞嚟焗㗎，好似我講頭先啊，焗幾耐啊吓。好啦，今日係咁多啦，就咁樣啊，由得佢醃一陣咯，我先至擠喺雪櫃嘅。我聽日先食啊，聽日先攞嚟焗嘅。好啦，今日再見啦，大家拜啦，แค่นี้啦，拜拜ค่ะ，再見大家，拜拜。